สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องคอพระเครื่องที่เคารพรักทุกท่านวันนี้เราจะมาเรียนรู้นะครับ ยุคของพระสมเด็จ ยุคของช่างหลวงสามท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในหัวข้อสำคัญ ของการศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังเพื่อที่เราจะได้ มีมุมมองสามร้อยหกสิบองศาหรือพูดง่ายๆก็คือสามารถวิเคราะห์พระเครื่อง ด้วยตนเองนะครับตั้งแต่ยุคต้นยุคกลางยุคปลาย บางครั้งพระเครื่องของเราที่ได้รับมรดกตกทอดมาจากปู่ย่าตายายนะครับ บางครั้งเราไม่รู้เรื่องนะครับบางครั้งเราไม่รู้ว่าเก๊แท้หรือเปล่าบางครั้ง มีผู้แนะนำเราว่าไม่ถึงยุคบ้างนะครับ เก๊มั่งอะไรบ้างนะครับ อันนั้น เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าเขาเพราะว่าเราไม่มีองค์ความรู้นะครับแต่พี่น้องลองคิดดูว่าถ้าหากว่าเรามีองค์ความรู้ด้วยตัวเราเองเราจะมีความสุขขนาดไหนครับ นี่คือเจตนารมณ์ของอาจารย์นันท์ที่จะแบ่งปันข้อมูลเบื้องต้นเพื่อให้พี่น้องได้ ไปต่อยอดในระดับที่พี่น้องต้องการอีกนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าพระสมเด็จสามยุคสามช่างหลวงนั้น มีความสำคัญอย่างไรนะครับเอาละครับก่อนอื่นนะครับอาจารย์นันท์ขออนุญาตนะครับที่จะไปที่จะกราบขอบพระคุณนะครับครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับ เพจหรือว่าบล็อกบุญโตนะครับเว็บขอพรพระและก็ พระวเรศนะครับกรุงสยาม ดอทคอม นอกจากนั้นก็ยังจากอินเทอร์เน็ตต่างๆล้วนแต่เป็นข้อมูลที่ดีมีประโยชน์นะครับอาจารย์กราบขอบพระคุณอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้รวบรวมวิเคราะห์สังเคราะห์แล้วก็มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ พี่น้องครับคำถามคาใจที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอบ่อยๆก็คืออะไร ก็คือว่าพระยุคต้นยุคกลางยุคปลายมันมีจริงไหมแล้วมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วคำว่าช่างหลวงนั่นเป็นใคร นะครับ แล้วแต่ละคนมีเอกลักษณ์มีสไตล์หรือว่ามีบล็อกแม่พิมพ์ที่แตกต่างกันอย่างไรเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ จริงๆแล้วสมเด็จโตนั้นท่านสร้างบล็อกสร้างพระสมเด็จนะครับมีคนแกะบล็อกแม่พิมพ์ให้กับท่านเนี่ยถือว่าหลายคนหลายท่านนะครับแต่ว่าเหตุที่เรายก สามช่างหลวงนี้มาศึกษาก็เพราะว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์ที่ ทำพระเยอะแล้วก็สมเด็จโตท่านก็ น่าจะประทับใจนะครับแล้วก็เป็นช่างที่มีชื่อเสียงนะครับ เรามาดูกันว่าสมเด็จโตถ้าหากว่าเราจะพูดถึงยุคต้นยุคกลางยุคปลายเราอาจจะต้อง เริ่มศึกษาตั้งแต่ไทม์ไลน์ชีวิตของสมเด็จโตนะครับ สมเด็จโตนั้นเกิดรัชกาลที่หนึ่ง นะครับแล้วก็มรณภาพรัชกาลที่ห้าถือว่าเป็น เกจิอาจารย์ที่มีอายุยืนยาวที่สุดหนึ่งท่านเลยนะครับ เกิด สิบเจ็ด เมษายน สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด รัชกาลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มรณภาพ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ ร้อยสิบห้า ตรงกับรัชกาลที่ห้านะครับ เริ่มสร้างพระเครื่องนั้นเชื่อว่านะครับน่าจะเริ่มสร้างตอนที่ท่านยังเป็นพระหนุ่มๆอยู่ ก็น่าจะอยู่ที่เริ่มต้นรัชกาลที่สองรัชกาลที่สามโน่นเลยครับ แต่ว่า บังเอิญนะครับว่าไม่มีการบันทึกที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกอย่างล้วนแต่มาจากคำบอกเล่ามาจากบันทึกของหลวงปู่คำนะครับหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือว่าตาม เขาเรียกว่าคำบอกเล่าต่างๆแต่ว่าก็ถือว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับทุกที่ทุกสถานทุกเหตุ หรือว่าทุกสถานที่ที่กล่าวถึงนั้นล้วนมีอยู่จริงทั้งสิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นพระสมเด็จนะครับก็ตลอดชีวิตของสมเด็จโตท่านก็สร้างนะครับโดยท่านได้วิชามาจากอาจารย์ของท่านก็คือพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนซึ่งถือว่าเป็นบรมครูเป็นอาจารย์ของท่านทั้งในเรื่องวิปัสสนาทั้งในเรื่องของการสร้างพระเครื่อง พระสังฆราชสุขไก่เถื่อนนั้นมีความเชี่ยวชาญนะครับในการสร้าง พระเนื้อผงโดยเฉพาะผงวิเศษผง สมเด็จนะครับ ซึ่งสมเด็จโตก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากท่านนะครับ เพราะฉะนั้นสมเด็จโตนะครับพอมีโอกาสได้สร้างพระท่านก็สร้างโดย นะครับเลียนแบบหรือว่ามีแนวทางมาจากครูบาอาจารย์ของท่านนั่นเองนะครับ ยุคของการสร้างยุคต้นนั้นจะถือว่าอยู่ในช่วงของรัชกาลที่สาม ถอยลงไปนะครับ เพราะว่ารัชกาลที่สามนั้นกับสมเด็จโตนั้นไม่ค่อยสนิทชิดเชื้อกันเท่าไหร่นะครับ สมเด็จโตนั้นสนิทชิดเชื้อกับรัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่ห้าผูกพันเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ารัชกาลที่สี่นั้นเติบโตมารุ่นราวคราวเดียวกันนะครับสนิทสนมตั้งแต่ตอนเป็นเด็กและการที่ห้านั้นก็เป็นนะครับเป็นลูกศิษย์นะครับสมเด็จโตนี่เป็นพระอาจารย์นะครับรัชกาลที่ห้ามาบวช ในช่วงประมาณพศสองพันสี่ร้อยเก้านะครับก่อนที่จะขึ้นครองราชย์นะครับสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะผูกพันมากในช่วงรัชกาลที่สามนั้นสมเด็จโตสร้างพระอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าออกธุดงค์นะครับ ออกธุดงค์ไปทั่วประเทศนะครับแล้วก็เก็บมวลสารไว้หลังจากนั้นก็กลับมาสร้างพระยุคกลางกับยุคปลายเนี่ยมากที่สุดเลยนะครับก็อยู่ในช่วงรัชกาลที่สี่กับรัชกาลที่ห้าตอนต้นนะครับ พูดถึงช่วงพศของช่างหลวงนั้นเราจะแบ่งเป็นสามช่วงเพื่อให้สะดวกต่อการ พิจารณาพระสมเด็จเพื่อให้สะดวกต่อการแยกแยะนะครับ ก็จะแบ่งเป็นช่วงต้นนะครับเป็นช่วงบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์ซึ่งถือว่ามาก่อนเพื่อนนะครับเป็นช่างหลวงที่มาก่อนหลวงวิจิตรนฤมลมาก่อนหลวงวิจารณ์เจรนัย นะฮะยุคกลางก็จะมาถึงหลวงวิจิตรนฤมลนะครับยุคปลายก็จะเป็นหลวงวิจารณ์เจรนัย ยุคต้นยุคกลางนั้นเนื้อพระจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เพราะว่าตัวประสานนั้นจะเป็นน้ำอ้อยกับน้ำผึ้งนะครับแต่พอยุคปลายมี น้ำมันตั้งอิ๋วมานะครับทำให้นะครับเนื้อพระนั้นแตกต่างออกไปเนื้อพระนั้นมีความหนึบนุ่มนะครับเนื้อพระนั้นเขาเรียกว่ามีการจับตัวที่ดีไม่แตกรานนะครับ <coughs> ซึ่งถือว่าเป็นจุดแยกแยะยุค มาพร้อมกับหลวงวิจารณ์นะครับเป็นยุคปลายนะครับ สำหรับบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์นั้นหรือว่าพระยุคต้นนั้นอยู่ในช่วงของปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้าถอยลงไปนะครับ สองพันสามร้อยแปดสิบ ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เอกลักษณ์สำคัญของท่านก็คือองค์พระนั้นจะดูล่ำสันดูล่ำดูหนาดูใหญ่หน้าก็ใหญ่นะครับเข่าซ้ายก็ใหญ่และที่สำคัญฐานชั้นที่สองนะครับฝั่งขวานี่จะเชิดขึ้นเหมือนกับ ปลายเรือสำเภานะครับเหมือนกับเรือสำเภานี่เป็นเอกลักษณ์นะครับที่เราต้องจดจำอาจารย์สรุปให้สั้นๆนะครับเพื่อที่จะแยกแยะบล็อกแม่พิมพ์ของช่างหลวงเราหยิบพระสมเด็จมาองค์หนึ่งนะครับเราก็ดูได้เลยอ๋อนี่บล็อกของหลวงสิทธิ์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์นะครับ การที่เรารู้แม่พิมพ์รู้บล็อกรู้ช่างเนี่ยทำให้เราแยกแยะพระสมเด็จได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ อันต่อมาก็จะมาในเรื่องของเนื้อหามวลสารนะครับมาในเรื่องของ รักมาในเรื่องของพิมพ์ทรงต่างๆนะครับจะทำให้เราเข้าใจพระสมเด็จในมิติที่มากขึ้น นะครับ เรามาดูนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของบล็อกนะครับหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับเส้นซุ้ม จะหนาใหญ่เห็นไหมครับหนาใหญ่นะครับหนาใหญ่ องค์พระล่ำสันนะครับหนาใหญ่ใบหน้าใหญ่หันหน้าไปทางขวาเล็กน้อยนะครับ เข่าซ้ายใหญ่นะครับแล้วก็ฐานชั้นที่สองเชิดขึ้นเห็นไหมครับ นี่คือเอกลักษณ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเส้นซุ้มหนาใหญ่ฝั่งขวาเนี่ย เขาเรียกว่าโยนิดนึงนะครับโย องค์พระล่ำสัน หน้าใหญ่หันไปทางขวานิดนึงนะครับทางขวาคือทางนี้เข่าซ้ายใหญ่นะครับแล้วก็ฐานชั้นที่สองเชิดขึ้นนะพี่น้องที่รักครับฐานชั้นที่สองเชิดขึ้นนี่คือเอกลักษณ์ของ หลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับ นี่ก็คืออีกองค์หนึ่งนะครับเห็นไหมครับถึงแม้ว่าจะคนละเนื้อก็แล้วแต่นะครับคนละองค์นะครับแต่เอกลักษณ์ของพิมพ์ทรงนั้นจะไม่แตกต่างกันเห็นไหมครับเส้นซุ้มฝั่งขวาฝั่งขวานี่โยแล้วก็หนาใหญ่นะครับองค์พระล่ำสันหนาใหญ่ใบหน้า นะครับหนาใหญ่แล้วก็หันไปทางขวานิดนึงนะครับ เข่าซ้ายใหญ่นะครับฐานชั้นที่สองเชิดขึ้นนี่ครับนี่คือเอกลักษณ์ของบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการโยธารักษ์นะครับกราบขอบพระคุณนะครับภาพจากสวยๆจากเพจบุญโตนะครับ <coughs> เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ทีนี้มาดูบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมลซึ่งถือว่าเป็นพระยุคกลางพี่น้องครับจะแตกต่างจากหลวงสิทธิการโยธารักษ์อย่างสิ้นเชิง แตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันก็คือ หลวงสิทธิการนั้นจะพิมพ์นะครับเขาเรียกว่าเส้นซุ้มโยแต่ว่าหลวงวิจิตรนฤมลนั้นจะเน้นสมดุลก็คือจะมีความสมดุลนะครับสมดุลทั้งเส้นซุ้มสองข้างสมดุลทั้งองค์พระนั่งตัวตรงและก็ฐานชั้นล่างจะแหลมเข้ามุมทั้งสองด้านเป็นเอกลักษณ์นะครับต้องจดจำนะครับ หลวงวิจิตรนฤมลจะสมดุลนะครับเส้นซุ้มสมดุลองค์พระนั่งตัวตรงแล้วก็ฐานชั้นล่างแหลมเข้ามุมนะครับเรามาดูกันนะครับนี่ฮะ เส้นซุ้มสองข้าง นะครับสมดุลนะครับ สมดุลก็แปลว่า ความโค้งนะครับใกล้เคียงกันความชันใกล้เคียงกันนะครับองค์พระนั่งตัวตรงเห็นไหมครับนั่งตัวตรงนะครับหน้าหันตรงนะครับไม่หันซ้ายหันขวานะครับไหล่ก็ตรงรักแร้ก็ตรงเห็นไหมครับฐานก็สมดุลนะครับฐานสองชั้นสมดุลกันนะครับโดยเฉพาะ ฐานชั้นล่างนั้น แหลมเข้ามุมทั้งสองด้านนี่คือเอกลักษณ์ของบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมลนะครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับเว็บขอพรพระนะครับ ก็ถือว่านำภาพพระของท่านมาเป็นวิทยาทานนะครับให้เครดิตท่าน เป็นเว็บไซต์ที่ลงภาพพระเครื่องที่สวยงามนะครับติดตามได้นะครับ นอกจาก ความสมดุลแล้วหลวงวิจิตรนฤมลยังทำพระนะครับที่เป็นลักษณะที่มีกรอบกระจกในที่มีความละไม้คล้ายคลึงกับบล็อกของหลวงวิจารณ์เจรนัยแต่ว่าจะมีเส้นนะครับกรอบกระจกด้านด้านขวาเนี่ยซ้อนกันเป็นสองเส้นและตรงข้างล่างมีขีดที่เรียกว่าขอบล่างฟันหนูนะครับนี่ครับขอบล่างฟันหนูจะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่ก็ถือว่าเป็นอีกบล็อกแม่พิมพ์หนึ่งของหลวงวิจิตรนฤมลนะครับนี่ครับ เส้นนะครับ ขอบ กรอบกระจกฝั่งนี้นะครับจะมีเส้นแซมกันสองเส้นนะครับเส้นซ้อนเส้นแซมสองเส้นและก็ตรงข้างล่างนี้จะมีขีดเล็กๆตรงติ่งนี้นะครับขีดเล็กๆนี่ฮะตรงหัวลูกศรนี้ขีดเล็กๆที่เรียกว่าขอบล่างฟันหนูนะครับ ด้านหลังนั้นก็จะเป็นลักษณะของมีหลังคลื่นหลังเรียบก็มีพี่น้องที่รักครับ นี่ <coughs> คือหลังเป็นคลื่นนะครับหลังเรียบก็มี ความละไม้คล้ายคลึงจะละไม้คล้ายคลึงกับบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรนัยจนบางท่านคิดว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับแต่ว่าบรมครูหลายท่านนะครับก็ลงความเห็นกันว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจิตรนฤมลอีกบล็อกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับและหลวงวิจิตรนั้นมาก่อนหลวงวิจารณ์นะเป็นไปได้ว่าหลวงวิจารณ์อาจเอาบล็อกแม่พิมพ์เหล่านี้มาพัฒนาต่อนะครับ มาถึงยุคที่ถือว่าสำคัญนะครับเพราะว่าสายสากลนะครับก็ เล่นพระสมเด็จยุคนี้ก็คือยุคปลาย สองพันสี่ร้อยเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยสิบห้า เป็นยุคของหลวงวิจารณ์เจรนัย ซึ่งถือว่าเป็นยุคที่น้ำมันตั้งอิ๋วเข้ามา <coughs> ทำให้เนื้อพระนั้นมีความหนึบนุ่ม คุณสมบัติของน้ำมันตั้งอิ๋วคือทำให้พระแห้งช้าเพราะฉะนั้นพอพระแห้งช้าก็จะเกาะติดหนึบกันอย่าง ก็เรียกว่าสวยงามมีความหนึบมีความซึ้งนะครับส่องแล้ว ซึ้งสวยนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะครับแล้วก็บล็อกแม่พิมพ์ก็จะสวยงาม เอกลักษณ์สำคัญที่สุดนี่คือรูปหลวงวิจารณ์นะครับนี่ภาพจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ปฐมบทหรือว่าต้นแบบหรือโมเดลที่หลวงวิจารณ์เจรนัยเอามาทำ แกะบล็อกแม่พิมพ์พระนั้นนะครับเชื่อกันว่าหนึ่งนะครับนำบล็อกแม่พิมพ์มาจากการนำบล็อกแม่พิมพ์ของช่างต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลวงสิทธิการโยธารักษ์หลวงวิจิตรนฤมลนะครับเอาบล็อกแม่พิมพ์เหล่านั้นมาดูนะครับอันที่สองนะครับท่าน นึกถึงภาพของพระประธานที่ในโบสถ์วัดระฆังนะครับอันที่สามครับก็คือภาพของสมเด็จโต สมเด็จโตนั้นเอกลักษณ์ของท่านจะนั่งค่อนข้างหน้าเอียงไปทางขวาพี่น้องสังเกตครับหน้าเอียงไปทางขวาเล็กน้อยนะครับจึงทำให้หูด้านขวานั้นไม่ชัดหูด้านซ้ายชัด อันนี้ทั้งสามอย่างนี้ทั้งสามประการนี้ก็จะเป็นเหตุให้บล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรไนยออกมาที่มีเอกลักษณ์ลักษณะพิเศษนะครับ ก็คือ ซุ้มซ้ายซุ้มขวาจะโยนะครับใบหน้าหันไปทางขวานิดนึงนะครับใบหูด้านซ้ายชัดใบหูด้านขวาไม่ชัดรักแร้ซ้ายสูงนะครับไหล่ซ้ายปาดกิ่วนะครับนี่คือเอกลักษณ์นะครับเรามาดูกันครับนี่คือบล็อกแม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับมีหลายบล็อกแม่พิมพ์เลย ขอบคุณเพจบุญโตนะครับภาพสวยๆนะครับ นี่ครับเอกลักษณ์ของท่านสำคัญมากนะครับนี่ครับ เพจบุญโตทำไว้เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากขออนุญาตนำมาเป็นวิทยาทานนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ รักแร้ซ้ายสูงรักแร้ซ้ายสูงรักแร้ซ้ายสูงกว่ารักแร้ขวาไหล่ซ้ายปาดกิ่วไหล่ซ้ายปาดกิ่วไหล่ซ้ายปาดกิ่วเห็นไหมครับนี่คือเอกลักษณ์สำคัญที่สุดของหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับเจอบล็อกแบบนี้คือบล็อกของหลวงวิจารณ์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราจะลงลึกในเอกลักษณ์ของหลวงวิจารณ์แบบสมบูรณ์แบบนะครับก็จะมีจุดให้เราพิจารณา หลายจุดเลยจุดแรกถ้าเราดูเส้นซุ้มฝั่งขวานี้นะครับ ซุ้มฝั่งขวาจะโยแต่ขณะเดียวกันขณะที่โยก็จะแบ่งเป็นสามท่อน นะครับท่อนที่หนึ่งลากจากด้านล่างขึ้นมาจนถึงบริเวณนี้จะค่อนข้างนะครับเกือบโค้งนะครับเป็นวิถีเกือบตรงเกือบโค้งนะครับคือแอนเล็กน้อยนะครับเกือบโค้ง ท่อนที่สองจะมีความตรงนะครับจะตรงนะครับบริเวณนี้นะครับจะเป็นเส้นตรงท่อนที่สามจะโค้งนะครับนี่คือเอกลักษณ์นะครับของหลวงวิจารณ์เจรไนยนะครับในบล็อกแม่พิมพ์ พิมพ์ใหญ่นะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับเส้นซุ้มฝั่งนี้จะเป็นสามท่อนแบบนี้นะครับ หูด้านซ้ายจะชัดหูด้านขวาไม่ชัดใบหน้าของท่านถ้าเราแบ่งครึ่งนะครับใบหน้าฝั่งด้านขวาจะมีพื้นที่มากกว่าแล้วหันเอียงไปทางขวานะครับ รักแร้ซ้ายสูงกว่ารักแร้ขวาอย่างชัดเจนพี่น้องครับไหล่ซ้ายปาดกิ่วนะครับ บริเวณหน้าอกบริเวณท้องนั้นเอวจะผายออกด้านข้างนะครับ มีเส้นเชื่อมระหว่างข้อศอกมาถึงเข่าเป็นชายจีวรนะครับแล้วก็มีลักษณะของปลายขาโผล่นะครับปลายขาซ้ายโผล่ออกมาให้เห็น ฐานสิงห์ชัดเจนแหลมเข้ามุมนะครับแหลมแยกอย่างนี้เป็นฐานสิงห์นะครับแล้วก็ฐานชั้นที่ล่างชั้นล่างนะครับเป็นฐานเขาเรียกว่าฐานใหญ่หนาทึบแล้วก็ตรงกลางยุบนะครับตรงกลางยุบ ฝั่งขวาแหลมเข้ามุมฝั่งซ้ายป้านนะครับนี่คือเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็เส้นวาสนานะครับเส้นวาสนาหรือเส้นกรอบกระจกด้านนี้จะกลืนหายบริเวณนี้นะครับบริเวณปลายแขนนี้ครับจะกลืนหายบริเวณนี้ นี่คือเอกลักษณ์ของหลวงวิจารณ์เจรไนยที่เราต้องดูบ่อยๆชมบ่อยๆศึกษาบ่อยๆนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์ที่มีการสายสากลเอามาเล่นหากันนะครับเป็นพระที่มีมูลค่าสูง แต่ถามว่าในเชิงอนุรักษ์ต่อให้เป็นยุคต้นยุคกลางนะครับอาจารย์นันท์ส่วนตัวแล้วก็จะเก็บส่วนตัวแล้วก็จะศึกษานะครับ แล้วก็หวังว่าข้อมูลนี้ <coughs> จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องคอพระเครื่องที่ได้ศึกษาในคอร์สออนไลน์นี้นะครับ คอร์สนี้ก็จะไปเป็นคอร์สออนไลน์นะครับที่อาจารย์นันท์กำลังจะทำนะครับในพระสมเด็จให้สำเร็จออกมานะครับเพื่อให้พี่น้องได้ศึกษาเรียนรู้เพื่อไปต่อยอดได้ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่เคารพทุกท่านที่กรุณาติดตามนะครับอย่าลืมติดตามในหัวข้อต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ